สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มา อ่อยเหยื่อหนูนะครับ นี่นะครับ วันนี้อยู่ศรีเกษครับวันนี้
หมายสวยครับหมายสวย
บรรยากาศลมหนาวครับ ลมหนาวพัดวิววิวเลย บรรยากาศลมหนาวครับ ติดกับคลอง ชื่อคลองอะไรไม่รู้ พอมีตัวให้ยิงไหมเนาะคืนนี้นี่ ไหนเนาะคนทำ ไงทำสุดไหมวันนี้นะ
เย็นก่อน
นี่แหละครับเป็นป่าอย่างเงี้ยครับขอบสระ ยาวไปถึงนู่นเลยครับ ทำอะไรครับนี่
เปิดไม้ใหม่เปิดไม้ใหม่
โอ้รับมีดอยู่บ่ นี่ เสร็จไหมพี่เขียววันนี้นี่ รกมากเลยครับนี่ ครับ ยาวไปถึงนู่นเลยครับ สุดสระเลยครับ เดี๋ยวขอทำก่อนแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็ทำทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่เขียวกำลังใส่อยู่ครับ นี่ครับขอบสระ เปิดหน้าใหม่ด้วยครับ ยาวถึงนู่นเลยครับ ใส่เหยื่อก่อนครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ บรรยากาศจันทร์เต็มดวงด้วยนะครับ เตรียมตัวออกแล้วนะครับ แรกครับ 20 กว่าตัวครับ ประมาณอยู่ครับรอบแรก หนูรวมครับ ผลงานเมื่อคืน ก็พอไปได้อยู่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เวย์คนชอบหาปลา ฝากกดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ